ต้นลำไยนะครับ ต้นลำไย เดี๋ยวจะหาต้นลำไยกันนะ จากนี้นะครับ เราก็จะเดินจากตลาดลำไยแล้วก็นี่เป็นตลาดวโรรสตลาด โอ้มีอะไรให้กินเยอะเลย มีอะไรบ้าง
ก็มาซื้อ
ไส้หัวย่าง นี้มีชากุหลาบด้วยนะโอ้ กาเบกันไหม
เนี่ย
อ๋อแมคคาเดเมีย อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋านะครับ กระเป๋านี่ก็มีซอยนี้ก็มีพวกอะไรพวกพระพุทธรูปเอ้ยมีเออ มีพวกหมอนเนี่ยครับหมอน โอ้ช้อนไม้ พวกพวกจานนะนะ
หาดมินิมอล
ถาดไม้มินิมอลอ่ะมินิมอลร้านนี้เลยนะครับ
แต่ว่าเรา ไปใส่ของในครัวเหรอ
ฝั่งนี้ก็มีไม้
อ่าเป็นที่ใส่หนังสือครับ
อ๋อที่ใส่หนังสือผ้านะครับผ้าผ้าสีสวยๆเต็ม ชาวมอญชาวดอยนะ เงิน นี่ร้านเครื่องเงินโอ้เครื่องประดับและเครื่องเงิน นี่ครับเครื่องเงินเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ ชาวเขาครับ
เครื่องประดับไม้แปลก
เครื่องประดับ
คนเขาชอบใส่
อ๋อครับ เจ็ดร้อยครับเอ คุณพันธุ์เขา พาทัวร์ตลาดวโรรสครับ อาหารด้วยนะครับ เป็นศูนย์อาหารหรือยังไงฮะ เออเป็นศูนย์อาหารนะครับ
พญานาคเนี่ย
พญานาคที่เกิ้ลอาจจะดำนิดนึงสองร้อยห้าสิบ
ตอกเล่าโจ๊กคือด้านข้าง
รู้ว่าออกจากตลาดวโรรสมาครับเราจะไปตอกเล่าโจ้นะครับ โอ้ เพียบเลย กระเป๋าเพียบเลยนะครับ มหาศาล แปดสิบนะครับ น่ารักดีผมชอบ อืมก็สวย อ่ากระเป๋า พายอันนี้ก็มี ฝานะร้อยสี่สิบเก้าบาทเออ นี่ก็มี ในขวดด้วยเนาะ ที่วางแก้ว
เท่าไหร่อันนี้สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทวางเพียบเลยนะครับ หลากหลายดีไซน์ อันใหญ่นี่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้าอันนี้จะเป็นร้อยแปดสิบเก้าบาทนะ ลายหลากหลายมากเลย เสื้อร้อยหนึ่งนะครับ ไม่ อะไรนะ ด้านหลัง ตลาดโอ้รถเยอะฮะ เห็นแล้วบอกเหมือนอารมณ์ตลาดหัวรอนะ <laughs> ศาล เจ้ากวนอูนะครับ อ๋อ กาแฟชงโบราณ
ก็มีหอยก็มี
กาด
เราทานนี่เหรอ ไม่ใส่ห่อนี่ไม่อะไร นั่นน่ะผมดูกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
หนมหัวผักกาด
ขนมหัวผักกาด ก็คือเอาไปทอดใช่ไหมครับ
ใช่
ไปทอด คล้ายๆ คล้ายๆหอยทอดอะนะ
อืม
อารมณ์หอยทอดแต่อันนี้ใช้เป็นหัวผักกาด เอาดูอย่างนี้เหมือนเต้าหู้ไม่ใช่เต้าหู้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้คือหัวผักกาดเนอะ อ๋อครับ โอ้ยน่ากินเชียวดู
หัวหัวไชเท้า
หัวไชเท้า เป็นหัวไชเท้า อ่า
เจ้ามาขาย อ๋อ
นานยังครับเนี่ย กี่ กี่ปีแล้วฮะ
ตั้งแต่พ่อตาสี่สิบปีละสี่สิบกว่า
โอ้โหสี่สิบปีแล้ว ถึงว่าขึ้นชื่อนะ
<laughs> สี่สิบกว่าปีละ
ครับ สี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วแต่
แล้วแต่สแกน
มาแล้ว ขนมหัวผักกาด
สแกนก็ได้
ได้กินยำมะม่วง
ตำมะม่วงปลาแห้ง
ตำมะม่วงปลาแห้ง เออ ตำมะม่วงนะ ดูดิว่ารสชาติเป็นไงอะ หัวผักกาด
ผักกาดนี่ทำยากนะทำเป็นหลาย นึ่งทั้งสองสามชั่วโมงนะไม่ใช่เรื่อง
โอ้ เนี่ยเหรอครับ อันนี้คือหัวผักกาดเหรอครับเนี่ย
อืม หัวผักกาดไปใส่แป้งด้วย
อ๋อ ใส่แป้งด้วยถึงว่าเหมือน
เอาไปขูดเหมือนส้มตำนะแล้วก็เอาไป
อ๋อเหรอครับ
ใส่แล้วไปกวนในกระทะ
อ๋อ ถึงว่า
ไม่ใช่ง่ายนะทำยากเลย
อืม
บางคนทำไม่เป็นมันก็เละบางคนก็แข็งกินไม่ลง
ค่ะ เนี่ย
ครับ ครับสแกนได้ไหม
ต้องนิ่มๆ
แค่นั้นน่ะ
ครับ
กินก่อนก็ได้
ครับ ได้ครับ อืม เป็นไงบ้าง อารมณ์แบบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะ มันหนึบๆอะนะ
อืม
ถ้า ถ้าไม่บอกนี่คือไม่รู้นะครับ ทำมาจาก เอ่อ หัวผักกาดอะนะ
อืม
หัวไชเท้า
เออ หัวไชเท้า
โอ้ใช่
อร่อยเลยเนี่ย <laughs> ต่างชาติใน
อืม
ต้องมาลอง
สิงคโปร์อะไรชอบกินหมด
อืม
ฮ่องกงจีนสิงคโปร์ญี่ปุ่น
อืม ไงบ้าง
ฝรั่ง
อืม
แน่นอน
ใช่ครับ เดี๋ยวมันก็ลืม
เรามากินอะไรเหรอ
นี่ครับ อร่อยนะ นี่
ตำมะม่วง
ตำมะม่วง ปลาแห้ง
ใช่
หอมปลาแห้ง อ
อืมื
ม
อย่าไปโฆษณาที่แถวบ้านบอกว่าเอาเนี่ยมันอร่อย
ตอก เรา แค่ถ่ายนิดนึงนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ชาเย็นในตำนาน แล้วขึ้นชื่อสุดคือเมนูไหนครับพี่
ชาเย็น
ชาเย็นใช่ไหม เรามาเราก็ต้องชาเย็นในตำนานใช่ไหม
อ่ะชาเย็น
เอาจัดไปชาเย็น
อืม
นี่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูกับ
พี่ใส่ชุดนี้มาทุกวันไหม
มาทุกวัน
ใบชาพี่บอกเป็นเคสพี่เหรอ
โอ้ยไม่หรอกอยู่ที่ใจฮะ
อ๋ออยู่ที่ใจ
อ๋ออันนี้
ตั้งใจทำมันก็ดีทุกอย่าง
อ๋อที่ชงมาแล้ว
ใส่ให้มันเข้มข้นหน่อยอะไรเงี้ยนะ
เออใช่
เออถ้าทำเข้มข้นก็อร่อยนะโอ้ นี่นะครับ ชาในตำนานโอ้ คือใครครับในรูปเนี่ยพี่คุณพ่อเหรอครับ
เออ ผมครับ
อ๋อ <laughs> โทษที
<laughs>
แต่ว่าคุณพ่อแล้ว <laughs> พี่บอก พี่บอก ฉันไม่ขายแล้ว <laughs>
สาม
ตำนานนะครับรสชาติจะสามร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดู <laughs> นี่ครับโอเคไปแล้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย